มันบ่ถูกต้องเขาก็ว่าบ่ถูกต้อง
ลายลักษณ์อักษร
เขาถามไปก็บ่มีคำตอบ
บ่ก็มีคำตอบมาให้
โอ้ยมันก็บ่ถูกแล้วหนังสือสัญญามันเขียนไว้บอกจงแจ้งอยู่เนาะ มีนายสายันเด้นี่รับสัญญานี่เป็นผู้รับสัญญา ตามรายละเอียดเดือนละ
หนึ่งพัน
หักเดือนละห้าพันหนึ่งพันห้า
หนึ่งพันห้าร้อยบาท
หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันห้าร้อยบาท
ครับ
ได้หนึ่งสองสาม พอเดือนที่สี่
ครับ
ห้าพัน เดือนที่ห้าก็ห้าพัน
ครับ
เดือนมีนาเดือนนี้ก็ห้าพันเนาะ มันมันเกิน
เมื่อวันที่สิบสองมี
ที่สัญญา
อาจารย์พยาน อ่ามาจากเป็นนักข่าวช่องเจ็ดสีก็รับปากกับเขาว่า
เออ
สิหักเดือนละห้าพันคือเก่า แต่สุดท้ายพอนักข่าวกลับไป
เดือนพันพันห้าเออเดือนพันห้า
เอ่อเอาเอาหักพันหาตัวที่ พอนักข่าวกลับไปก็มาหักห้าพันคือเก่า
มันก็เป็นงวดที่หนึ่งที่สองมาจนฮอดสิบสองงวด
ครับ
เดือนตุลาอันนี้หกร้อยสิบสามบาท
ครับ
อันนี้หักแค่สี่หางวดเมด
ครับ
เมดเป็นบ่เดือน
แม่น
เออมีนานี่
อืมแม่นครับ
โอ้แบบนี้มันมันแกล้งกันมัน มันแกล้งแล้วเขาถามมันต้องมีเหตุผลตอบเรา
ครับ
ว่าเป็นหยังคือจังได้ข้ามโดดข้ามไปจังซี่
ครับ
จากพันห้าเป็นห้าพันบ่ ถามนายอำเภอหรือถาม ถ้าบุหลานนี่สิชัดเจนว่าแบบนี้มันถือว่า
ครับ
ในเมื่อเขาให้สัญญาลงสัญญาไว้เนาะ มีลายเซ็นผู้รับสัญญานี่
ครับ
ปัญหาว่าหาขาพันมันซ้ำแกล้งกันละ
ครับ
ขันว่าขันว่าแกล้งก็จะอีวางไหนเลย ตามที่จริงสิหาเงินมันต้องแจ้งเขาก่อนแล้วก็สิหาเกินโดด
ครับ
คำมาปานนี่เป็นว่า
ครับ
มันต้อง
บอกด้วยวาจาก็ได้
ต้องแจ้งวาจาก็ได้หรือหนังสือก็ได้
บอกด้วยลายลักษณ์อักษรก็ได้เป็นเนาะ
สิบสองเดือน
หนึ่งปีเดือนละพันห้า
แม่นแม่นถึงเดือนเมษานี่เดือนหน้านี่แม่นว่าล่ะ
ครับ
เดือนหน้าแจ้งเขาก่อนก็ได้เอองวดนี้จดคอยยกคอยขอยกยอดเด้อจังซี่
ครับ
มันก็บ่มีปัญหา
ครับ
เงินเงินก็มีพอจ่ายอยู่แล้วแม่นว่าล่ะเงินเดือน
ครับครับ แต่นี่ว่ามีการบอกกล่าวซึ่งโดยวาจาซึ่งโดยลายลักษณ์อักษร
บ่ มาถามไปก็บ่มีคำตอบ
บอกกับมีคำตอบมาหา ผมก็เลยต้องมาหาพ่อกำนัน
มันปรึกษาได้หมดล่ะผู้ใดมาก็ปรึกษาได้แต่ว่ามัน
ครับ
มันบ่ถูกต้องเขาก็ว่าบ่ถูกต้อง
ครับ
ถ้าถูกต้องเขาก็ว่าถูกต้อง
ครับ พี่วินัยได้เห็นข้อมูลทั้งหมด ตรงนี้แล้ว คิดยังไงครับ
วันที่สามสิบตุลา เรียกไปทำ ใช่ไหม
ครับใช่
มีกี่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 ใบ สองใบ
สามใบ อันนี้อันนี้คือใบสุดท้าย
สามใบอ่า
ที่บอกว่า
สองใบแรกเป็น
ครับเป็นรายละเอียดของสัญญานั่นแหละ
รายละเอียดของสัญญา
อืม ครับ แต่ใบสุดท้ายนี่คือ
ใบที่สามเป็นสัญญาผ่อนชำระหนี้
ใช่ ให้เริ่มตั้งแต่งวดแรก
วันที่หนึ่งพฤศจิกา
ครับ
ห้าห้าไปสิ้นสุด เดือนตุลาห้าหก รวมสิบสองงวด
ใช่ งวดละ
งวดละหนึ่งพันห้า
ครับ
แล้วคนอื่นล่ะ
คนอื่นก็ไล่เลี่ยกัน ตามที่ว่าเงินเดือนมากเงินเดือนน้อย
จากตามเรทตามเรทเงินเดือน
ใช่ถูกต้องตามเดือนเงินเดือน
ที่นี่ตามสุดนี่พันห้า
ถูกต้อง
ใช่ไหม
มีคนต่ำกว่านี้คือว่าพนักงานจ้างที่แบบเงินเดือนเขาน้อยลงมาอาจจะเจ็ดร้อยบาทหนึ่งพันบาทแปดร้อยกว่าบาทก็จะมี
ชั่วคราว อืมคราวนี้ ได้คุยกันรอบหนึ่งแล้วตกลง
รอบหนึ่งแล้ว
ตกลงจะ
ตกลงว่าเขาจะหักยืนยันตามเดิมตามสัญญาเดิมเดือนละพันห้าต่อหน้านักข่าวช่องเจ็ดนักข่าวช่องเจ็ดชื่อนายวินิตพลตะคุ
อืม
เริ่มเดือนกุมภา
กุมภามีนาสองเดือน
ครับนี่คือเดือนมีนาใช่ เพราะทุกๆเดือนก็ตามตามนี้เดือนละพันห้า
ก็คุณก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้ แต่ที่นี่มันก็มีวิธีการนะเนาะ ถ้าจะคุยถ้าจะขอกันนะ มีความจำเป็นอะไรก็ต้องแจ้งก็ต้องบอกเพื่อมันมัน มัน ถือว่าเราให้เกียรติกันเนาะอยู่ด้วยกันถึงแม้จะไม่ถูกใจถึงแม้จะไม่พอใจ คนเรามันไม่มีอะไรเกินเหตุผลเนาะ
ถูกต้อง
เกินเหตุผล นี่คนอื่นไม่หัก
ไม่หัก
ใช่ไหม
โดนโดนคนเดียว
โดนคนเดียวอันนี้หนังสือ
อันนี้คือหนังสือที่ผมเขียนชี้แจงไป
สมบัติ ทำ
ขอความ คิดเห็นว่าทำไมถึงหักผมคนเดียว
ทำหนังสือ ขอความเป็นธรรม
ใช่
อันนี้สัญญาเดิมแนบ
นี่ผมผมผมจะอ่านตรงนี้ให้สื่อมวลชนให้ช่างภาพได้ได้ ฟังอีกรอบก็ได้ หนังสือนี้เขียนเมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองห้าห้าหก เรื่องขอทราบเหตุผลการหักเงินโบนัสเกินกว่าตามหนังสือรับสภาพหนี้ เรียนนายกเทศมนตรีตำบลถาวรสิ่งที่ส่งมาด้วย หนึ่ง หลักฐานการหักเงิน สอง หนังสือรับสภาพหนี้กรณีได้รับเงินผลประโยชน์ตอบแทนอื่นวงเล็บโบนัสไปเกินสิทธิ ข้าพเจ้านายสมบัติกันหาพนักงานจ้างตามภารกิจเทศบาลตำบลถาวรได้ทำหนังสือยินยอมกับทางเทศบาลให้หักคืนโบนัสที่จ่ายเกินจำนวน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสิบสาม บาทตามที่สำนักงานตรวจเงินราชการแผ่นดินได้ทักท้วงมานั้นทั้งนี้ข้าพเจ้าได้ลงลายมือชื่อแนบท้ายในหนังสือยินยอมฉบับดังกล่าวเหมือนกับพนักงานจ้างคนอื่นๆทั่วไปซึ่งอนุญาตให้หักได้เดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเป็นเวลา สิบสอง เดือน โดยเริ่มตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน สองห้าห้าห้า จนถึงเดือนตุลาคม สองห้าห้าหก การทำธุรกรรมทางการเงินดังกล่าวกระทำผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทยสาขาอำเภอนางรองเลขที่บัญชี สาม เจ็ด สาม ศูนย์ สอง แปด สาม เก้า สามหก ซึ่งมีหลักฐานการโอนหักจ่ายอย่างชัดเจนแต่เมื่อเดือนกุมภาพันธ์สองห้าห้าหกพบว่า เงินในบัญชีถูกหักไปจำนวน ห้าพันสองร้อยสี่ บาท ซึ่งข้าพเจ้าเห็นว่าไม่มีความเป็นธรรมและขัดแย้งกับสัญญาในหนังสือรับสภาพหนี้ที่ได้ทำหนังสือยินยอมไว้ตั้งแต่ต้นเพราะการกระทำดังกล่าวได้เลือกปฏิบัติเฉพาะข้าพเจ้าเพียงคนเดียวเท่านั้น ดังนั้นข้าพเจ้าจึงได้ทำหนังสือชี้แจงและขอทราบคำตอบเป็นลายลักษณ์อักษรจากทางเทศบาลเพื่อความกระจ่างที่เข้าใจตรงกันข้าพเจ้าหวังอย่างยิ่งว่าคงได้รับความร่วมมือ จากท่านด้วยดีขอแสดงความนับถือนายสมบัติกันหา นี่คือหนังสือที่ผมทำขึ้นไป แต่ตั้งแต่วันนั้นก็ไม่ได้รับคำตอบ
ไม่ ไม่
ไม่ชี้แจงลงมา
ไม่ชี้แจงไม่อะไร
ถูก ถูกต้องครับเป็นหนังสือที่ผมให้เขาลงรับหมายเลขหนังสืออย่างดี
หลังจากวันนั้นอ่า หลังจากวันนั้นได้คุยกันแล้วตกลงว่าจะ ไม่หักในส่วนที่หักก็จะคืนให้
ถูกต้อง เอ่อถูกต้องคุยกับนักข่าวในวันที่นี้วันที่สิบสองคุยกับนักข่าวช่องเจ็ด
พอเข้า พอเข้าสู่เข้าสู่อีกเดือนหนึ่ง
เข้าอีก
ก็มาหักอีก
ก็มาหักอีก ก็แสดงว่าไม่ได้ทำตามสัจจะวาจาที่ให้ไว้กับ นักข่าวช่องเจ็ด ก็ไม่รู้จะว่ายังไงก็ต้อง